ได้ทีละได้บาท โอ้ย ผู้เล่นก็เล่นโบกใหญ่พ่อโลเว้ย ถ้านาบ่ต้องลิ้นดอกคอยชิลิ้นกินเอง บ้า เรานี่ ซื่อสัตย์ไปกว่าเจ้าบ่มีแล้วบัด ละนุ่ม โสดามองเศร้าเงาลาบ่เว้นวาง สาวพนางหลีกเลี่ยงไปเคียงสู่คุยว่า ลังน้ำตาน้องแก้มแนมดูเดือนเอ้ยเป็นสีลาสมหมายมาสะอื่นได้ยืนจ้องส่องแนม ลาดูภูเขายิ้มแย้มสีเขาสู่ดอกเลี้ยนหอ คักละน้อแฟนผมได้จมน้ำ ทั้งยืนหอ อาจวด มันล่ำกับเมาเหล่าขาวนักดนตรีกับเมาโคกบาดนี่ เอาเบิ้ง โอ้ยได้นางใช้ยืนน้องน้ำตาลงไหลลังหัวพังแตกเล่าสาวเจ้าสั่งทำจากพี่ซ้ำบ่มีห่วงน้องได้บ่แย่แสเลยนางสั่งทำลงได้ใจคนแพ้โอ้ยเป็นแผลลูกหนาวความสุขมีแต่เจ้าได้สั่งสุวรรณหอดมือนั้นคงจะมวนสุขสมปักแต่เสียงลอยลมไปสอยงามนางนองยืนมองน้ำตาไหลหยดยืนมองเข้ารถน้ำสั่งให้เธอส่วนเรายืนเสือมองมือ ส่วนเราเย็นเสือมองมือจิตใจละมือเพื่อพำละพันนอนปัดเกินละมือน้ำเศร้ากับแสนละกับปวดละมันเปลี่ยนแปลวบ่หายป่านฉกลายลุงระวังกังใจสิมีไผมามองส่องนะใช่ป่างนางได้ลาสิมาเอายาทาใจไอ้ในบ่มีทางสิแก่ สิแก่ละคนแพ้จังผมหักขาดลมหลุดลวงน้องได้แต่ยินและมองส่องดูเขาชื่นยืนมองน้ำชีไหลผ่านกับตะวันเธอผ่านพี่ไปยโสธรก่อนเคยใจเล่าเหตุไฉนเปลี่ยนไปโบกวนคนจนอย่างพี่เขาผ่านไม่หนูนงคานจะบอกก็สนนี่แหละรักของคนจนฟ้าไม่บันดลเหมือนคน ขาว รวย จ้าตาซอยเกิดมาเป็นคนซอยสีขวาเดินทางไม่เนี่ยนางเอ้ยคันคนใจบ่เนี่ยตาไปอเหลียวผ่านเห็นเป็นผู้แพ้แต่ความรักเคยหวานทรมานเดนว่าพบที่แล้วแนวคนแพ้คือแพ้ขาดเครื่องคือเครื่องขาดคนน้ำล้นพันกายเก็บปวดให้ใจพี่นางนาเก็บปวดให้ใจพี่นางนาวันวิวาเธอสองพี่นางของความคุ้มให้นางของความคุ้ม เสียบตาบัด กินเหล้าขาวก็คือจึงกินใส่ปากไม่ได้กินใส่ตามันคือแสบตา หนุ่มหมอลำสุดช้ำอยู่ในดวงใจ ถูกรับช่างสวยวิไล หัวใจว่างบ่งามคำจะรู้ไหมหนอบางคำงามคำเห็นใจเถิดนา มาน้องมาหนุ่มนาส่งเสียงลอยลอง กูจ๋ากูน้อยกบมองสมัยจะร้องร้องครูเบาๆสมัยจะร้องร้องครูเบาๆ โอ้ยได้นางเห็นคู่เข้ามาสอนตรงเมียหัวใจเฟียเจ้าเจ้ากินข้าวบ่ลงบ้านอยู่ทรงทำฝ่ายได้ร้องไห้บ้าจ่าหนุ่มนะวันเกี่ยวเลี้ยวดูหน้าคู่จ่างามดีหนุ่มหมอลำจังพี่คู่นี้จะเมินลำเลินฝากถึงคุณครูแก้มตูรู้คู่จ่าอย่านา วันเสาร์ครูใส่เสื้อลายวันเสาร์ครูใส่เสื้อลายทั้งสวยวิไลบาดใจจริงครูกูลูแก้มเอ้ยกูลู กูลุยละแก้มเอ้ยไปลุยให้หมอลำคุยจากคำได้บ่รถพี่สองแถวจอดรอพะเนาพะนอสาวคู่บ้านแทนใจเดินฟ้าเทวาหนึ่งจองให้ละมาพบน้องผู้น้อยคอยสอนไปพยอนลมพัดสะสนสาละวนหัวใจเปียวไก่ลายแท้ขันใจเนี่ยจะแวะนี้หลีกห่างยาทางหลีกเว้นเห็นไอ้บ่รวยคนสวยขวัญใจคนยากที่ครูรับปากว่าจะรับเป็นแฟนที่ไปรับที่บ้านแทนทั้งสุขเหลือแสนยามอยู่ใกล้ครู ครูครับครูครับถ้าผมมารับครูไปดูหนัง ครูจะสัญญาหรือยังอยากรู้เสียจังคำตอบคุณครูขอเป็นสุยันตั้งแต่คุณครูคุณครูนี่ป้าแนกมานายล้นแห่งไก่แต่บ้านมันเสียวสะอยู่สวงพี่เวียงวงและนักหน่วงในจิตคิดพะวงหลงไหลพี่จำได้กูเจ้ายันครูเข้าสอนเด็กเล็กไม่ให้คิดเห็นหน้าอายใช่นี่ผู้คอยเห็นหน้าน้อยจากเธอยังดีกับพอมีแรงใจหนุ่มละสองแถววิ่งหญิงได้ละบ่มาสนละอุ่นสนแต่คนซื้อน้อยคอยสุขสุวรรณบอกสันสันให้น้อยกันคนเดียวบอกสันสันให้น้อยกันคนเดียวบอกขอเที่ยวทางผัดพิสนจะได้นำนองคุณจะได้นำนอง ไปกันทั้งก่อนลำเพลินของคุณพ่ออาจารย์ทองอินรุ่งเรืองจักรลอน บรรยากาศน้องน้ำน้องพุ่งมันเป็นตะออนซ่อนพี่น้องเอ้ยยามห่อนมากันมาโดดเล่นน้ำ แต่ว่าขันสีมาอีหลีก็เอาเสียมานำเด้อ เสียสู้สีบ <laughs> มันจังบ่จม โอ้ยดีนะอ้างฟังบทวันทหารพันกาเสียงอันเงินเดือนไปเลี้ยงกับพ่อได้ใจกินหากสิบสิ้นก็ถือว่าเต็มที่ทหารพันยินดีแต่เผื่อบรรดาพี่นั้นกับชาวบ้านทหารพันแหกเสียกับสัตว์ตูกัดเขี้ยวกับผมเหี่ยวเหี่ยมหานบ่ย้อนยานขานต่อขอตายเพื่อให้ไทยดำรงอยู่ยงคงไว้อดทนได้ใช้ชันกับพี่นาทีไอ้บ่ทิมที่ทำให้อย่างดีแถวพื้นที่มีหมู่ทหารพันความสงบสุขสันต์ในถั่วกันนอแล้วฟังเด้อแก้วเจ้าผู้น่ะมนแม่จะได้เนี่ยไอ้บอกนี่นางเอ๋ยรอกับเพาะเบิ่งได้บ่อายหน้าปัญหาควงเสาคำนางเจ้าผู้หน้าผากวงผากวงให้เปลี่ยนห่วงทหารพานยิ้มนานๆเด้อหนูขันแม่นเอ็นดูอายส่วนเรือไม่ทหารไทยจะสื่อบ่แม่นดับปือเพราะปานมือนั่นปลามเจอคนงามสาวชาวบ้านป่าทหารพานนี่ตะเวนเห็นหน้า ยิ้มยองในตองนะจังงังเบิ่งจนตาค้างเลยสิอย่างตำต่อขอเป็นสู้สิผู้นอนซ้อนเสือขอเป็นสู้สิผู้นอนซ้อนเสือต้องเอื้อเฟื้อแนวล่าแนวนะแก้วบอนเอาตีลอนตีลอนเจ้าผู้คนตางอนสีมามันไปก่อนในเงินตับหนึ่งก้อนนอหล่อนสีแตงดองไอ้มองนี่จะน้องสะเทือนงามเหลือเกินถูกใจทหารผ่านเทวาหรือฟ้าดินบันดาลหนุ่มทหารผ่านตกหลุมรักนางโอเมช้างเผือกกลางไผ่งามวิไลตำใจอ้ายจังอยากได้ละน้องมาเคียงข้างอยากได้ละน้องมาเคียงข้างกับฮักเถิดนางก็อย่าที่หลังคืนคำเผยคำด้วยแม่คนสวยห้วยหาตอบพี่มาโดลาสิเอาได้บ่ถือหากน้องเอ๋ยกะเธอรับไม่ตีพี่สิออบเงินทองมาแต่งดอกมานานเนินเงินเดือนน้อยพี่คอยออมยอมเสียงสีเก็บเบี้ยเลี้ยงแทงไว้ถ้าแต่งเมียปวดเอื้อเฟือจนเจือหนุ่มทหารพาดปวดสงสารอาวุธได้แม่คุณเอ็นดูด้วยแม่คุณเอ็นดูด้วย นี่เป็นกลอนลำของคุณพ่ออาจารย์ทองอินทร์รุ่งเรือง ส่งท้ายอีกหนึ่งผลงานกลอนลำเพลินของคุณพ่ออาจารย์ทองอินทร์รุ่งเรือง เพิ่นว่าหลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคต ยาเสพติดมีพิษร้าย เสพวันนี้เป็นผีวันนี้ไม่ต้องรอวันหน้า คนไหนติดยาบ้า เท่ากับว่าคนนั้นกำลังขุดหลุมฝังตัวเอง เป็นผลงานกลอนลำเพลินที่มีชื่อว่าตายทั้งเป็นจากปลายปากกาของอาจารย์หนอมเมืองอำนาจครับเขียนไว้ตั้งแต่สมัยปีพ.ศ. 2534 ตอนนี้อาจารย์หนอมก็จะ ยั่งคือไปบุญนี่บ่ได้ยินข่าวเลย ไปแล้วบ่จัก โอ้ยดีนะอ้ายมาแล้วผู้แนวตายไก่นาจะมา เตือนหมู่เจ้าผู้เมาหมัวมักลอง ของสัวสาหมู่เจ้าอย่าหลงผิดบ่จักให้จับผิดฤทธิ์กัญชายาบัง ทั้งยาบ้าสิเพียเพเปปิน ทั้งยาบ้าสิพาเพเปปินปินสุราแห่งยาหันขาทดลอง ยันพี่น้องละหกเหียเสียหลักแนวว่าเห็นกงจากว่าแหวนงามซึ้ง จึงมาเว้าเตือนใจน้องนุ่งอยาสีว่าอย่ายุ่งว่าลุงปะสั่งสอน พึงสังวรไม่ว่ายาเสพติด เป็นภัยต่อชีวิต เป็นพิษต่อสังคม ใครสูบใครฉีดใครดม ชีวิตจะจมเหวอเวจี บ่มีคุณและยังให้โทษ ควรลดจงเลิกเสียแหละดี ประโยชน์อันใดบ่มี ของบ่ดีอาที่พากันลอง ซื้อหาราคาแพงมาก หามาแสนยากเหลือเกินเงินทอง อย่าซื้อหามาครอบครอง อย่าซื้อหามาครอบครอง ถ้ามันเป็นของผิดกฎหมายอาญา เซา เซาหน้าทั้งกัญชายาฝิ่น เซา เซาหน้าทั้งกัญชายาฝิ่น เฮโรอีนให้ง่ายให้ไกลเว้นคนนี้ ของหมู่นี้เทิงบุหรี่สุรามีแต่พาชีพหายามากหลายนายเอ่ย เคยเห็นแล้วผู้รู้จบงมจนว่าโสทุกย้อนสุดสวยสู่แนว ใจอ้ายแป้วเห็นน้องนุ่งติดยามันผิดหูผิดตายามากหลายอ้ายบ้าน โตเฮานั้นหวังดีสิแจ้งบ่ฮักแพง บ่น่าจะมาเว้าเก่าไข ร่างกายจะทรุดโทรมโหมโร เพราะตกเป็นทาสเฮโรอีน ผงขาวยาบ้ามอร์ฟีน เสพเป็นอาจิณจนสิ้นค่าของคน สังคมชิงชังรังเกียจ ไม่ยอมรับเกียรติยามตน จะหามิตรรักสักคน ผู้ใดจะสนเล่าคนติดยา ผู้ตกเป็นทาสยาเสพติด เหมือนคนหลงผิดปล่อยชีวิตชีวา มืดมิดด้วยฤทธิ์ของยา ให้มืดมิดด้วยฤทธิ์ของยา โอ้อนิจจาไม่น่ามัวเมา โชเฟอร์ขับขี่รถรา โชเฟอร์ขับขี่รถรา มักดมยาบ้าว่าคลายความง่วงเหงา หมดฤทธิ์ยาบ้าแล้วเจ้าจะง่วงเหงา ขอพับในตายย้อนสังวรไปแน่ ตายหัวย้อนในสังวรไปแน่ ขานบ่เชื่อแล้วอย่าได้มาแก่บ่ทัน บ่หานั้นบ่หารเก่าตะเตือนหมู่เพื่อนฝูงหมู่อ่าวนาบ่าวเศร้านา ติดยาแล้วผู้ใดโอ้ไก่ไก่เกิง ติดยาแล้วผู้ใดโอ้ไก่ไก่เกิง ก็บอกว่าลูกคนถึงผู้เปลี่ยนให้ในมัน ไฟไหม้บ้านแม่นไหม้ยานสิบหน ไฟไหม้บ้านแม่นไหม้ยานสิบหน หรือแม่นโจรไพร่พานบ่ถูกปานแนวนี้ ถูกปานแนวนี้ พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินล้าน คิดสิ่งใดให้ได้สมมุ่งมาดปรารถนาเด้อ พี่น้อง FC ของอาจารย์ที่พิณเสียงหวาน พี่น้อง FC แฟนคลับของปริญญาถิ่นขามครับ สุขภาพร่างกายก็ให้แข็งแรง พ้อกันโอกาสใหม่ สวัสดีครับ